ขึ้นลงเข้าออก ปรับตามสรีระเลยนะครับผมกดเป็นมานะครับเหยียบปุ๊บมาปั๊บเลยนะครับผม สิบเปอร์เซ็นต์ อะไรเงี้ยจะไม่ค่อยเสถียรแล้วแต่แบตเตอรี่ เอ จี เอ็ม เนี่ยจะจ่ายแบบจนหมดลูกเลยครับผมถ้าเราจะกดสิวเนี่ย คือมันง่ายมากเลยไม่ต้อง ไม่ต้องไปเอื้อมอย่างนี้ครับเราก็ผลักมาแล้วก็กดสิวอะไรพวกนี้ได้เลยนะครับผม หมุดนี่ไม่ใช่แบบว่าเป็นแบบเรียบๆมาแล้วหมุดไปเจาะกับตัวรถนะครับจะเป็นสวัสดีครับผม นิวคาร์หนึ่งหกแปดนะครับเป็นที่ปรึกษาการขายประจำโชว์รูมฟอร์ดพระนครเกษตรนวมินทร์นะครับวันนี้เราอยู่กับคันที่อยู่ด้านหลังนี้เลยเป็นรุ่น Sport เกียร์อัตโนมัติหก speed นะครับคันนี้แต่งอะไรกันบ้างมาดูกันเลย ก่อนอื่นเดี๋ยวพาไปดูใต้ฝากระโปรงเครื่องกันก่อนนะครับผม อ่าคันนี้จะเป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ สองจุดศูนย์ ให้แรงม้าอยู่ที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแรงม้าแรงบิดสี่ร้อยห้านะครับ ตัวเครื่องยนต์เนี่ยจะอยู่ตรงกลางเนี่ยครับจะมีฝาครอบเครื่องมาให้ด้วย จะเป็นโฟมนะครับจะค่อนข้างนิ่มเลยแล้วเวลาเราเป็นผู้ผู้ขับขี่ที่อยู่ด้านในจะให้เสียงที่ค่อนข้างเงียบ ทางด้านพัดลมนะครับจะเป็นพัดลมไฟฟ้าจะวางอยู่ที่หน้าเครื่องนะครับจะไม่มีสายพาน อยู่หน้าเครื่องแล้วนะครับผมผมทำให้เครื่องยนต์เนี่ยจะไม่สูญเสียกำลังแล้วก็ ประหยัดน้ำมันขึ้นนิดนึงอ่าแบตเตอรี่จะเป็นแบบ เอ จี เอ็ม นะครับให้กำลังไฟสูงสุดที่ แปดร้อย ซี ซี เอ นะครับแบตเตอรี่แบบ เอ จี เอ็ม เนี่ยจะจ่ายไฟได้ค่อนข้างลึกเลยนะครับถ้าแบตเตอรี่ปกติทั่วไปที่ กำลังไฟลดประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ อะไรเงี้ยจะไม่ค่อยเสถียรแล้วแต่แบตเตอรี่ เอ จี เอ็ม เนี่ยจะจ่ายแบบจนหมดลูกเลยครับผมท่อแอร์ก็จะอยู่ที่ด้านนี้นะครับจะถูก วางแยกห่างออกจากตัวเครื่องนะครับทำให้ แอร์ Ford เนี่ยค่อนข้างเย็นเร็ว อันนี้ก็เป็นท่ออินเตอร์นะครับจะเป็นยาง ส่วนทางด้านเทอร์โบจะอยู่ฝั่งนี้นะครับผมข้อดีของเทอร์โบคือกดเป็นมานะครับเหยียบปุ๊บมาปั๊บเลยนะครับผมน้ำมันเบรกก็จะอยู่ที่ตรงนี้น้ำปัดน้ำฝนก็จะอยู่ที่ตรงนี้ส่วนน้ำเขียวนี่ไม่ใช่น้ำแฟนต้านะครับหรือมิรินดานะครับเป็นน้ำ oil cooler นะครับ กรองอากาศจะอยู่ที่ตรงนี้นะครับผมประมาณนี้ เรามาเริ่มที่ด้านบนกันก่อนเลยด้านบนก็จะเป็นสกู๊ปม้าทรงฟิตนะครับเป็นรูปม้าตัวสีแดงๆ ตัดกับสีเทาด้านเนี่ยครับผม ตรงสกู๊ปด้านบนแล้วก็กระจังหน้าเป็นแบบ Ford ทรงแรปเตอร์ยอดนิยมเลยครับมีขีบสีแดงแล้วก็มีช่องระบายอากาศสามารถระบายความร้อนได้ดี ไฟหน้าจะเป็นแบบ แอล อี ดี นะครับแล้วก็เป็นไฟ daytime รูป C cam ขนาดใหญ่เนี่ยครับสองฝั่งไฟตัดหมอกจะอยู่ที่ด้านล่างครับผม ถัดมาที่ด้านข้างกันบ้าง ด้านข้างก็จะเป็นซุ้มล้อเป็นแบบหมุดนะครับ หมุดนี่ไม่ใช่แบบว่าเป็นแบบเรียบๆมาแล้วหมุดไปเจาะกับตัวรถนะครับจะเป็นดีไซน์เขานะครับแล้วก็ติดซิลิโคนกาว สาม เอ็น ยึดติด ที่ตัวรถนะครับผมถัดมาที่ตัวล้อกันบ้างนะครับผมล้อจะเป็นล้อขอบสิบแปดนะครับลวดลายก็จะตัดกับสีโครเมียมนะครับสีเงินก็ได้หรือสีโครเมียมก็ได้ขนาดสิบแปดนิ้วนะครับ มาพร้อมกับยาง all terrain นะครับ ขนาด สองหกห้าทับหกสิบ หกสิบ ก็คือขนาดนี้นะครับ สองหกห้า ขนาดหน้ากว้างนะครับ อาร์ สิบแปด ก็คือขอบ สิบแปด และคันนี้ยกตัวรถขึ้น สอง นิ้วนะครับผม ตัวรถก็จะดูมีมิติ กระจกก็จะเป็นกระจกปรับพับไฟฟ้านะครับ แล้วก็มีไฟเลี้ยวในตัว เวลามอไซค์มาเฉี่ยวชนเนี่ยไม่หักแน่นอน หรือถ้าเราจะกดสิวเนี่ย คือมันง่ายมากเลย ไม่ต้อง ไม่ต้องไปเอื้อมอย่างนี้ครับ เราก็ผลักมาแล้วก็กดสิวอะไรพวกนี้ได้เลยนะครับผม เบ้ารองมือจับก็ติดเพิ่มมาให้นะครับผมกันเล็บกันรอย บันไดข้างก็มีมาให้ด้วย ข้อดีของการมีบันไดข้างก็คือการเศษหินเศษดินมากระแทกที่ body นะครับ เวลาล้อยางมาก็ปึกปึกไม่โดนแน่นอน ถ้าแต่ถ้าล้อใหญ่โดนนะครับ อันนี้ confirm อ่าราวหลังคาก็ติดเพิ่มมาให้นะครับผม ถ้ารุ่น Sport จะไม่มีมาให้ แต่ไม่สามารถเอาไปใช้งานได้จริงนะครับ เพราะยึดติดกับกาว สาม เอ็ม ซิลิโคน โช้คของ Sport จะเป็นแบบ monotube นะครับ แล้วก็จัดวางอยู่นอกแชสซี ส่วน roll bar หลังเป็นของ ที ที วาย Off-Road นะครับ เป็นแบบแขนยาว เป็นเหล็กดำอย่างนี้เลย แข็งแรงทนทาน แล้วก็มาพร้อมไฟเบรกดวงที่สามที่อยู่ด้านหลังนี้นะครับ อ่า ฝาท้ายเป็นแบบผ่อนแรง ก็คือจะค่อนข้างเบา เปิดปิดมือเดียวยกของมือเดียวได้เลย สบายมาก กันชนท้ายก็เป็นของเดิมนะครับ ตัวสีกันชนท้ายนะครับ จะเป็นสีเทากาไฟนะครับ จะเป็นสีเดียวกับกระจกแล้วก็ตัวมือเปิดนะครับ ประมาณนี้เดี๋ยวพาไปดูด้านในกันบ้างครับ ไฟหน้าจะเป็นไฟหน้าอัตโนมัตินะครับ ถ้าเราไปมือบอลไปซนเปิดปิดไว้อย่างเงี้ยครับ เราก็สามารถสตาร์ทเครื่องแล้วมันจะ reset มาที่ค่าเดิมนะครับ เป็นไฟ auto เบาะจะเป็นเบาะหนังสีดำนะครับผม แล้วก็ที่ปรับเบาะเป็นอัตโนมือก็คือใช้ใช้มือปรับนี่แหละครับ อัตโนมือจะปรับตอนไหนก็ได้ พวงมาลัยจะเป็นพวงมาลัยแบบไฟฟ้านะครับ เราจะสังเกตว่าค่อนข้างเบาเลย หมุนมือเดียวได้ด้วย แล้วก็เป็นพวงมาลัยแบบ multifunction นะครับ สามารถปรับได้ที่พวงมาลัย แล้วก็มีนี่นะครับ สามารถปรับได้สี่ทิศทางขึ้นลงเข้าออก ปรับตามสรีระเลยนะครับผม หน้าจอตรงผู้ขับขี่จะอยู่ที่ขนาด แปด นิ้วนะครับ หน้าจอตรงกลางจะอยู่ที่ สิบจุดหนึ่ง นิ้วนะครับผม แอร์จะแยกซ้ายขวาอิสระนะครับผม สามารถปรับอุณหภูมิได้ที่ตรงนี้เลย ถ้าทางด้าน กุลสตรีหรือคนข้างๆร้อนก็ ปรับลดอุณหภูมิได้เลยนะครับ ก็เกียร์ก็เป็นเกียร์อัตโนมัตินะครับหก speed แล้วก็มี Wireless Charger นะครับ สามารถชาร์จแบตได้นะครับ แต่จะเต็มตอนไหนอันนี้ก็ ไม่รู้นะครับ <laughs> แล้วก็คันนี้ก็รองรับ Apple CarPlay Android Auto นะครับผม ช่องเก็บของก็มีมาให้ นี่ตรงนี้เลย นี่นะครับ ประมาณนี้ก็ คันนี้ราคาจะอยู่ที่ เก้าแสนเจ็ดหมื่นสี่พัน บาทนะครับ คันนี้ไม่ได้รวมชุดแต่งนะครับผม หากใครสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด สาม ห้า สี่ ห้า เก้า แปด สอง หนึ่ง นะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ชมพู พับตรงฝากระโปรงให้นะคะ รุ่นนี้มีกล้อง ถอยจอด